อย่าหลอกแม่ค้านะคะขอสักบ้านหนึ่งป่ะ อืม กดตะกร้าเลย กดตะกร้าแล้วชำระเงินเลยค่ะ อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทาน อืม เนี่ยทุกคนเชื่อไหม เวลาดิฉันไลฟ์นะ จะมีคนมาฟ้องว่าเนี่ยไปสั่งจากนู้นจากนี้จากนี้ไม่ได้ของ แล้วพอดิฉันบอกให้มาสั่งเนี่ยไม่สั่ง ไม่สั่งค่ะ เจ้าของนั่งขายไม่สั่ง ไม่สั่งเหมือนเหมือนกันบ้านฟ้าเหมือนกัน มาฟ้องบอกให้สั่งไม่สั่ง นางไม่สั่ง นางไม่สั่งได้คุยกับเราแล้วก็ไม่สั่ง เหมือนจะเอาให้ได้จากอีมิจฉาชีพอ่ะอุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยใครอุ้ยปังมากใครเนี่ย อุ้ยมองไม่ชัดเลยค่ะส่งอะไรมาคะเมื่อกี้ เมื่อกี้ส่งอะไรมาคะ โอ้ไม่ทันเห็นไม่ทันมองเลยค่ะคืออะไรคะเมื่อกี้ ไม่ทันเห็นไม่ทันมองเลยค่ะมองไม่ทันเลยค่ะ อืม อืม <laughs> มองไม่เห็นไม่ทันเลยค่ะอืม อ๋อขนมปังนะคะ <laughs> ทุกคนหนึ่งบ้านได้ไหมหกร้อยแปดสิบสองท่านขอหนึ่งออเดอร์ป่ะ ขอหนึ่งออเดอร์มาเลย หนึ่งบ้าน สนใจกดตะกร้าค่ะมาหนึ่งออเดอร์ ช่วยกันปลามีทุเรียนทอดมีพร้อมส่งนะคะใจดีกดตะกร้าเลยจิ้มตะกร้าเลยป่ะ ขอสักสิบออเดอร์นะคะขอสักสิบบ้านหกร้อยหกร้อยหกสิบเก้าท่านขอสักสิบออเดอร์อืม กดเลยเออนี่ไง นี่เพิ่มสินค้าลงตะกร้าแล้วเห็นปะล่ะ เดี๋ยวเขาก็อุดหนุนละเดี๋ยวก็ใจดีละอุดหนุนละปาพี่กดเลย นานๆจะมาเมาส์มอยซอยแปดซอยเก้าคุยกัน ต้องช่วยอุดหนุนสินค้าด้วยนะอืมสักหนึ่งบ้านสักหนึ่งบ้านไป กำลังดูสินค้าหมายเลขสองขอบคุณค่ะขอบคุณเจ๊ตุ๊กตาค่ะ ขอบคุณเจ๊ตุ๊กตาค่ะไปเจ๊ตุ๊กตาหนึ่งบ้านนะเจ๊ตุ๊กตาจ๋า เจ๊ตุ๊กตาคนใจดี เจ๊ตุ๊กตาคนใจดี เออไม่ได้อีกไกลเกินไป มันจะดูขี้เกียจโอ้มาแล้วมาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะอุ้ยมาแล้วพี่บุ๋มมาแล้วพี่บุ๋มธนาวันมาแล้วพี่คนสู้ชีวิตคนเดียวมาแล้วขอบคุณค่ะ อืมมาแล้วมาแล้วช่วยแล้วมีคนช่วยกดแล้ว มาเลยหนึ่งบ้านนะคะขอหนึ่งบ้าน อ่าสองร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบห้ากรัมค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะเป็นทุเรียนเกรดพรีเมียมนะคะทุเรียนทอดเกรดพรีเมียมนะคะแผ่นใหญ่เกรดพรีเมียมนะคะ สนใจกดตะกร้าเลย อืม อืม สั่งแล้วชำระแล้วค่ะโอ้พี่ขอบคุณมากเนี่ยสู้ชีวิตคนเดียวก็เฟี้ยวได้ขอบคุณค่ะเมียแม่ค้ามีกำลังใจเนี่ยเห็นไหมไปนั่งข้างนอกแป๊บเดียวอะเธอเจ็บคอเลย
ฮะ
เจ็บคอเลยไปนั่งนอกแป๊บเดียวมันแก พี เอ็ม แรงนะเนี่ย อันตราย พี เอ็ม อันตรายมากขอหนึ่งบ้านนะคะเออพี่ไก่เชิญพี่ไก่ร่วมด้วยกันนะอืม พี่ไก่ค่ะขออุดหนุนปลาสักหนึ่งออเดอร์ได้ไหมคะเออไปพี่โอ้พี่ไก่เวลสามสิบสามเลย พี่ไก่เวลสามสิบสามเลยอ่ะอืมของขวัญต้องมาละ ของขวัญต้องมาละ สักหนึ่งบ้านนะคะเผื่อใครใจดี สักหนึ่งบ้านนะคะเผื่อใครใจดีมาแล้ว โอ้ยอุดหนุนทุเรียนได้ค่ะขอบคุณค่ะสั่งสองแพ็คใหญ่เจ็ดเก้าเก้านี่อันนี้น่ารักมาก พี่ขอบพระคุณนะคะพี่ไก่ทุเรียนเลิศมาก ทุเรียนหมอนทองเกรดพรีเมียมค่ะพี่ไก่ขา ปลามีทุเรียนมีค่ะขอบพระคุณค่ะ อืม ป้าย ปลายปลายปลาย โอ้ยแล้วทำไมมันค้างล่ะ เอ้า เอ้า เอ้ย เอาค้าง
ปัดออก ไม่รู้เขาเคยเป็นเหมือนกัน
ซองถุงใหญ่มีโปรลดหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่เอ่อขอบคุณค่ะว้ายพี่ไก่ชำระเงินเรียบร้อยแล้วพี่ไก่ขอบคุณค่ะ พี่ไก่ขอบพระคุณค่ะ โอ้พี่ไก่น่ารักมาก พี่ไก่ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ไลฟ์หลายวัน นี่ขึ้นฮอตแล้วไป ถุงใหญ่มีโปรนะคะคุณแม่ที่ถามเมื่อกี้ถุงใหญ่มีโปรนะคะ ถุงใหญ่มีโปรนะคะถุงใหญ่มีโปรนะคะขอบคุณค่ะ พี่ไก่ขอบคุณนะคะถุงใหญ่มีโปรนะคะแม่ สักหนึ่งบ้านให้หนูหน่อยได้ไหมล่ะ ปลาทุเรียนมีทุเรียนมีปลาอินทรีแดดเดียวทอดได้แล้วพร้อมทานไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยทันทีใจดีกดตะกร้าเลยค่ะอืม ขอบคุณสำหรับใจส้มนะคะไลฟ์หน่อยวันนี้อุตส่าห์แบบมาเร็ว ขอหน่อยสักบ้านสองบ้านเป็นกำลังใจ สักบ้านสองบ้านนะคะในไลฟ์อืมเขาจะเข้าใจหนูด้วยขอบคุณสำหรับเกือบหนึ่งแสนใจแล้วเก้าหมื่นโอ้หนึ่งแสนใจละ หนึ่งแสนใจแล้ว ไปลูกชายกำลังโตค่ะกำลังกินกำลังนอน ลูกชายกำลังโตค่ะเออกำลังกินกำลังนอนแม่อุดหนุนหน่อย ลูกชายกินเก่งกินเยอะ ต้องเลี้ยงลูกค่ะมีลูกนะลูกชายดิฉันก็กำลังจะโต
เจ๊ไม่ลูกสองคนอ่ะ
แล้วกันมาเนี่ย
พี่ตา
อืมลูกกำลังโตค่ะช่วยด้วยอืมนะ ดิฉันก็หา
ตา
หาเงินเลี้ยงลูก เออไอ้ตาในตัวดีนี่อ่า แบมือขอเวลาซื้อของแบมือ
เหมือนเหมือนแม่เลย ของแม่
นุ้ยพลอยแหวนท่าใหม่นี่พี่นุ้ยพลอยแหวนขอบคุณค่ะเนี่ยขณะเขาอยู่ท่าใหม่เขายังอุดหนุนของเลยอ่ะ ขณะเขาอยู่ท่าใหม่เขายังอุดหนุนของเราเลยอ่ะพี่นุ้ยเนี่ยพลอยแหวนเนี่ย ขอบคุณค่ะเออพี่นุ้ยพลอยแหวนเนี่ย ขนาดอยู่ท่าใหม่อยู่จันทร์อยู่พลอยแหวนน่ะเขายังอุดหนุนของเราเลย โอ้โหไปนั่งนอกมาแป๊บเดียวเจ็บคอเลย พี เอ็ม แรงมาก ทุเรียนทอดอร่อยจริงเห็นปะล่ะ เนี่ยพี่นุ้ยพลอยแหวนเนี่ยเขาบอกทุเรียนทอดอร่อยจริง พี่นุ้ยขอบคุณนะคะพี่นุ้ยขอบคุณค่ะ อืม อืม สั่งประจำ เป็นลูกค้าประจำ สั่งประจำ ทุเรียนทอดที่ถืออยู่เป็นถุงใหญ่นะคะอ่าสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะพี่จ๋า ขอหนึ่งบ้านได้ไหม ขอหนึ่งบ้านได้ไหมคะใครใจดี ช่วยด้วย ซื้อแต่ผลไม้มากินไม่รู้จะกินอะไร ไม่อยากกินอะไรให้มันแบบ หนักๆท้อง ขอบคุณนะคะ ใครเอ่ออุดหนุนปลาอุดหนุนทุเรียนขอให้ร่ำให้รวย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 อายุวันโนสุขังพลัง อายุวันโนสุขังพลังนะคะอืมใครอุดหนุนสินค้าขอให้ร่ำให้รวยจ้ะ หนึ่งบ้านต้องมาแล้ว หนึ่งบ้านต้องมาแล้วแม่ มาเถอะ ไป อืม หนึ่งบ้านต้องมาแล้ว ไป <laughs> ขอหน่อยเถอะค่ะ ปลาอินทรีแพรรี่อร่อยมากพี่โน่นมาเลยเร็วๆ พี่โน่นมาเร็ว ปลาอินทรีคือ the best สุดแล้วสำหรับร้านเรา แล้วแม่ค้าไม่ได้ขายของนานมากเธอ ไม่ได้ขายของหลายวันเลยเนี่ยมัวแต่ไปเที่ยว มัวแต่ไปพักผ่อนหย่อนใจ สักหนึ่งบ้านหนึ่งออเดอร์เถอะ กูได้ไปแอร์เย็นจังเธอที่รัก แอร์เย็นฉ่ำมาก หนึ่งบ้านหนึ่งใจนะคะขอบคุณค่ะ หนึ่งบ้านหนึ่งใจเออหกร้อย หกร้อยสามสิบแปดท่านขอหนึ่งบ้านนะคะ ป่ะอืมสาธุเห็นปะล่ะนี่พี่สู้ชีวิตคนเดียวเขาสั่งไปตั้งสองอย่างคนเดียวอะ สั่งปลาไปตั้ง เออแพ็คใหญ่สองแพ็คมีส่วนลดด้วยนะคะเหลือเจ็ดเก้าเก้าปลาอินทรีสองแพ็คใหญ่ ว่ากันไปกดกันไป ว่ากันไปกดกันไปใจดีกดตะกร้าเลยค่ะหกร้อยสามสิบสองท่านมาแล้วหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านปลาอินทรีแดดเดียวทอดได้แล้วพร้อมทานค่ะนี่เอามาด้วยนี่ ดูสิเอามาด้วยหลายวันน่ะยังอยู่ในสภาพที่พร้อมรับประทาน นะฮะ เออทำคอนเทนต์ทุกวันปลาอินทรีปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทาน ปลาแม่ช่วยกัน ช่วยกดปลาหน่อยช่วยกดปลาหน่อยแล้ว อุ่นไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟกินได้เลย ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟทานได้ทันทีมาแล้วอีกหนึ่งบ้านมาแล้วค่ะหกคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ เอ้ยมันยากมันชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ให้คุ้มสี่ร้อยกรัมบวกบวก ได้ปลาอินทรีสามถึงห้าชิ้นค่ะสั่งแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะพี่มาแล้วออเดอร์ มาแล้วออเดอร์เออสักคนละบ้านแค่นั้นแหละหกร้อยหกร้อยกว่าคนเนี่ยหกร้อยกว่าคนก็หกร้อยบ้านแค่นั้นแหละจบเลยปิดไลฟ์เลยไป <laughs> พี่นิตยาขอบคุณค่ะพี่นิตยาเก้าเจ็ดแปดขอบพระคุณค่ะ เออขอสักสิบบ้านไปกำลังใจ ขอสักสิบบ้านไปกำลังใจเออไปช่วยกัน ไป ปลาชิ้นใหญ่ๆปลาชิ้นใหญ่ๆนี่เอามาด้วยเนี่ยตั้งแต่ไปเหนือมาคุณดูสิเนี่ยห้าหกวันแล้วเนี่ยไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะแกะออกมาก็กินได้นะเนี่ยไม่เสียนะ ปลามันอยู่ได้นานอืมมันไม่เน่าไม่เสียนะ ป้าย น้องชายไปไหนคะปะกรณ์เหรอปะกรณ์กินข้าวอยู่ค่ะ ช่วยฉันซื้อปลาก่อนสิพี่ปะเดี๋ยวให้ดู ปะกรณ์กินข้าวให้นางกินข้าวก่อนเติมพลัง นางต้องเติมพลังค่ะอืม ต้องเติมพลัง กำลังกินกำลังโตเนี่ยดิฉันก็ต้องเลี้ยงลูกมีลูกต้องเลี้ยงอืมไป กำลังดูสินค้าหมายเลขสองขอบคุณค่ะมาแล้วหนึ่งบ้านกดตะกร้าได้เลยจ้าอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยมาสั่งตอนที่ดิฉันนั่งขายเถอะพี่ปะ ปลาอร่อยมากค่ะทุเรียนก็อร่อยไว้จะสั่งใหม่เนี่ยสั่งแล้วค่ะสองรอบแล้วอร่อยจริงชิ้นใหญ่ด้วยเนี่ยคนสั่งของเป็นมันต้องมาสั่งตอนที่เจ้าของนั่งขายแบบนี้ จะได้ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกอันนี้จะไปเอาโอ้โหปลาแพ็คร้อยห้าสิบ มาแล้วอีกหนึ่งบ้านขอบคุณค่ะโอ้โหจะไปเอาปลาแพ็คร้อยห้าสิบดิฉันก็จะบ้า นะไม่ตื่น หนึ่งบ้านมาเลยหนึ่งบ้านมา หนึ่งบ้านมาเลยแม่ปะ หนึ่งบ้านมา ไปไป ขอหนึ่งออเดอร์ขอหนึ่งออเดอร์ปะ ปลาอร่อยมากขอบคุณค่ะขอหนึ่งบ้านนะคะ ออเดอร์ที่เจ็ดมาหรือยังแม่ออเดอร์ที่เจ็ด ออเดอร์ที่เจ็ดมาหรือยังหกร้อยสิบสองท่านอินทรีแดดเดียวทอดได้แล้วพร้อมทานไม่อุ่นไม่เวฟก็กินได้เลยนะคะหกร้อยสิบท่านพร้อมส่งอยู่ได้หลายวันอยู่ในตู้เย็นได้สองอาทิตย์อืม สั่งโปรไปเลยไปแพ็คใหญ่สองแพ็คจบจบ แพ็คใหญ่สองแพ็คค่ะไปจบจบอืมกำลังดูสินค้าหมายเลขสองไปปลาอร่อยมากค่ะขอบคุณค่ะพี่เพิ่มตะกร้าลงลงเพิ่มสินค้าลงตะกร้าเลยไป อร่อยปุ๊บเพิ่มสินค้าลงตะกร้าปั๊บเลยไปเพิ่มสินค้าลงตะกร้าให้แม่ค้าหน่อยนะหกร้อยสิบสามท่านเพิ่มสินค้าลงตะกร้าให้แม่ค้าหน่อยจ้ะ มาเร็ว เพิ่มสินค้าลงตะกร้าให้แม่ค้าหน่อยป้าย ขอหนึ่งขอหนึ่งออเดอร์ เพิ่มสินค้าลงตะกร้าให้แม่ค้าหน่อย ขอหนึ่งออเดอร์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้า อืม หนึ่งบ้านมาเลย หนึ่งบ้านมาเลย แม่ค้าก็หิว อืมมาแล้วขอบคุณค่ะ หนึ่งออเดอร์มาแล้ว อืม